นี่ก็หมดแล้ว หนังสืออะไรเนี่ย พระเอกก็แบบนี้ ตายอย่างไม่คาดคิด เร็ว จับเขาไว้ ดูเหมือนแผนของพวกคุณ ล้มเหลวแล้ว ล้มเหลวแล้วจะเป็นไร ฉีเหว่ยหรัน แกจะต้องตายอย่างน่าอนาถ ฉีเหว่ยหรัน เขาคือ ที่ฉันดูวันนี้ ในเรื่องนิยาย พระเอกที่เป็นโศกนาฏกรรม อายุยังน้อย ครอบครองทรัพย์สินมูลค่าพันล้าน ก็เลยตายอย่างไม่คาดคิดหล่อขนาดนี้ ดิงโดง ระบบเชื่อมต่อสำเร็จ ระบบ แกแน่ใจหรือว่าฉันแค่ต้องแสร้งทำเป็นคนประจบสอพลอรักษาในนิยาย บุคลิกตัวละครเดิม ก็จะได้รับมรดกจำนวนมาก แน่นอน ตัวละครเดิมในนิยาย บุคลิกของอี้ชิงเฉียว ก็คือของฉีเหว่ยหรัน คนประจบสอพลอสุดๆ แกต้องรักษาบุคลิกนี้ไว้ ให้เนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างราบรื่น โลกของนิยายนี้ ถึงจะไม่พัง ฟังดูง่ายดี แต่ฉีเหว่ยหรันมีศัตรูเยอะขนาดนั้น โชคก็ไม่ดี ฉันต้องตายก่อนเขา แต่เราได้เชื่อมต่อกันแล้วนะ แกไม่มีทางเลือกแล้ว อะไร ไม่สามารถยกเลิกการเชื่อมต่อได้ ไม่ได้ นี่ไม่ใช่การหลอกลวงเหรอ ขอแค่คุณทำภารกิจอย่างจริงจัง ถึงตายก็ยังสามารถช่วยคุณได้ ช่างเถอะช่างเถอะ เมื่อมาแล้วก็ต้องทำใจ ก็แค่แสร้งทำเป็นคนประจบสอพลอใช่ไหม เรื่องเล็กน้อย สืบเจอหรือยัง เป็นคนจากตระกูลชีสาขาข้างเคียง พวกเขารู้ดีว่า ฉันอยู่ได้ไม่นานแล้ว แต่ยังรอไม่ไหวแม้แต่ไม่กี่วัน ดูเหมือนว่า เรื่องที่ฉันจะแต่งงาน กระตุ้นให้พวกเขารู้สึก ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มีคนหลายกลุ่มแล้ว มาที่โรงพยาบาลนี้ เพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บของคุณ จะจัดการกับมันดีไหม ไม่ต้อง ไม่ให้พวกเขาได้เคลื่อนไหวเลย จะรู้ได้อย่างไรว่าใครมีปัญหา เพื่อฉัน บุคลิกคนประจบสอพลอ ที่รัก คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม บาดเจ็บมากไหม ถ้าไม่มีคุณ เขาจะอยู่ได้อย่างไร สภาพร่างกายของฉัน เคยบอกคุณไปแล้วก่อนหน้านี้ คุณแค่ต้องทำตามสัญญา ทำให้ดีนะคุณนายฉี ที่ควรให้คุณ ส่วนแบ่งก็จะไม่ลดลง อื่นๆ คุณก็อย่าคิดถึงมันอีกเลย ฉันรู้แน่นอน คุณอยู่ไม่ได้นานแล้ว แต่ใครจะบอกว่าฉันต้องทำแซงทำเป็นคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรัก ดังนั้น ถึงเวลาแสดงละครแล้ว ในที่สุดก็มาถึง ใครกำลังพูดอยู่ ที่รัก ที่รักในฐานะภรรยาของคุณ ฉันเป็นห่วงคุณ ทุกอย่างมันผิดหมดแล้ว คุณพูดแบบนั้นเมื่อกี้ หัวใจของฉันเจ็บมาก หัวใจของฉัน เจ็บจริงๆ เจ็บจนจะตายอยู่แล้ว รู้สึกผิดใช่ไหม หรือคุณรู้สึกว่าฉัน สาวสวยอายุน้อยต้องอยู่เป็นโสด ขอโทษมากๆ ชีวิตที่น่าสงสารของฉัน สาวสวยอายุน้อย อยู่เป็นโสด เสียงนั้นคือ เสียงในใจของอี้ชิงเฉียว หลังจากถูกลอบสังหาร กลับได้ยินเสียงในใจของเธอ อย่ามัวแต่รู้สึกผิดนะ จำได้ไหมตอนแบ่งมรดก ใจดีหน่อย นี่มันยังเป็นสองหน้าตาอยู่เลย แค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น อย่าร้องไห้เลย อย่าแสดงละครอีกเลย ฉันรู้ เป็นเพราะฉันเป็นห่วงจึงสับสน สามีของฉันจะต้องมีอายุยืนยาวแน่นอน มีซิกแพคจริงๆ รูปร่างดีขนาดนี้ ทำไมถึงเป็นคนที่มีอายุสั้นล่ะ ผู้หญิงที่ตายคนนี้ กล้าขึ้นเรื่อยๆ ทำไมเขาถึงไม่ขยับ หายใจไม่ออกแล้ว เขามองฉันทำไม เมื่อกี้ฉันแอบสัมผัสเขา เรื่องกล้ามท้องถูกเปิดเผยแล้ว กล้าสัมผัสฉัน แกนี่ผู้หญิงเจ้าชู้ หมอ สามี เกิดอะไรขึ้น แผลไม่สบายหรือเปล่า ทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องมาแสดงต่อหน้าฉัน แซงทำเป็นคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรัก เธอมีจุดประสงค์อะไร เธอกับคนที่พยายามฆ่าฉัน เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น แผลแตกหรือเปล่า เอาผู้หญิงคนนี้ พาฉันออกไป พาไปพาไป ฉันรักคุณมากขนาดนี้ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับเขา ถ้าเขาตาย ฉันก็จะไม่ วันนี้จะกลายเป็นเศรษฐีหญิง อยากให้ฉันตาย ผู้หญิงที่น่ารังเกียจคนนี้ ถ้าฉันค้นพบ คุณเกี่ยวข้องกับคนที่ฆ่าฉัน มีความสัมพันธ์ วันตายของคุณมาถึงแล้ว ครั้งนี้ การลอบสังหารล้มเหลว กวางหานจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง เรากลัวแค่ในอนาคต จะจัดการเขายาก เคยคิดว่า เขามีโรคหัวใจแต่กำเนิด จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ผู้หญิงสวยมากฉันชอบ สักวันมันก็จะเป็นของเรา ไม่คิดเลย เขาดันแต่งงานแบบกระทันหัน ถ้าไม่ใช่ข่าว มันมาถึงเร็วเกินไป การลอบสังหารของเรา ก็ไม่ควรรีบร้อนขนาดนี้ สำหรับแผนในตอนนี้ ห้ามให้เขามีลูกเด็ดขาด ฉันกลับรู้สึกสงสัยมากกว่า ผู้หญิงที่ไม่เป็นที่รู้จัก ผู้หญิงได้รับความสนใจจากฉีเหว่ยหรัน ให้คนไปตรวจสอบทันที ภายใน3 วัน ฉันต้องการรู้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ข้อมูลทั้งหมด เจ้าของระบบคุณทำอะไรอยู่ ซุปนี้ยังดื่มได้ไหม เรื่องการต้มซุปแบบนี้ แค่มีใจถึงก็พอ ฉันทำออกมาอร่อยขนาดนี้ ยังยืนยันที่จะทำให้เขา เขาจะไม่รู้สึกซาบซึ้งมากขึ้นเหรอ คุณแน่ใจไหม ท่านผู้นำ คุณทำงานเก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีงานให้ทำไม่รู้จบ รอคุณอยู่ ฉันไม่อยากอยู่ในระบบนี้ ยังต้องทำงานหนักเหมือนวัวควาย ดูเหมือนจะมีเหตุผลอยู่บ้าง ดังนั้นเริ่มจากคุณ ปฏิเสธที่จะเป็นวัวควายในระบบ เรื่องภารกิจนี้ในอนาคต คุณนะ ต้องอดทนมากขึ้นหน่อย คุณเชื่อในแสงไหม ดูของฉัน หมัดหกด้านที่แปรเปลี่ยนได้ คุณผู้หญิง ท่านนี้คือคุณชายตัวน้อย คุณชายไม่อยู่บ้านเพราะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล รบกวนคุณช่วยดูแลหน่อย ดี เราจะอยู่ร่วมกันได้ดี ใช่ไหม ใครจะอยากอยู่ร่วมกับคุณดีๆ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าโทษฉัน จะไม่เกรงใจคุณแล้ว ในฐานะที่เป็นอ่อนแอและไม่มีทางสู้ สัตว์ประหลาดจากดาววัวม้า ฉันจะไม่ยอมแพ้ กลายพันธุ์วัวม้าที่มีพลังเหนือกว่าจักรพรรดิเล็ก รับมือได้เลย เจ้าของอยู่ทำอะไร งานของคุณไม่ใช่เรื่องนี้ ฉันจำได้ ในต้นฉบับนี้กล่าวว่าหลานชายของฉีเหว่ยหรัน ฉีซีเหนียนไม่ชอบเขาเป็นพิเศษ ป้าคนที่มีความคิดเรื่องความรักของเขา ถ้างั้นฉันจะทำให้มันยุ่งเหยิงได้ยังไง ก็ไม่กระทบกับฉัน บุคลิกคนที่มีความคิดเรื่องความรัก อารัน บาดเจ็บมากไหม ฉันทำซุปไว้ คุณลองดื่มสักหน่อย ฉันไม่เป็นไรสะใภ้สถานะอ่อนไหว หรือว่าเราควรรีบออกไปดีกว่า คุณยังโทษฉันอยู่เหรอ สะใภ้ขอแสดงความเสียใจ พี่ชายของคุณไม่อยู่แล้ว ต่อไปฉันกับน้องปีจะทำยังไงดีสะใภ้ไม่ต้องกังวล มีฉันอยู่ทุกวัน จะปกป้องเธอและน้องปีได้แน่นอน จริงเหรอ พี่สะใภ้คุณกำลังทำอะไรอยู่ อาราน โชคดีที่มีคุณ ต่อไปนี้ฉันกับน้องปีจะ พี่สะใภ้กรุณาเคารพตัวเอง พี่ชายของฉัน ศพยังไม่เย็น คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง อาราน หลายปีที่ผ่านมา ฉันเป็นอย่างไรกับคุณ คุณรู้ดี พี่ชายของคุณไม่อยู่แล้ว จะไม่มีใครสามารถหยุดเราได้อีก ฉันรู้สึกขอบคุณคุณที่ดูแลฉันมาตลอดหลายปี แต่ฉันจะตลอดไป ไม่สามารถแทนที่พี่ชายของฉันได้ หลายปีที่ผ่านมา คุณมีความรู้สึกกับฉันบ้างไหม ไม่มีเลยเหรอ พี่สะใภ้เหมือนแม่ ฉันตอบคุณ มีแต่ความเคารพต่อผู้ใหญ่ ความเคารพต่อผู้ใหญ่ คุณสามารถทำแบบนี้ที่ศาลเจ้าของพี่ชายฉัน ทำเรื่องแบบนี้ได้ ครอบครัวฉีของเรา จะไม่มอบผู้สืบทอดให้ ผู้หญิงแบบคุณเลี้ยงดู ตั้งแต่นี้ไป น้องปีจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับคุณอีก คุณไม่มีสิทธิ์แย่งสิทธิ์การเลี้ยงดูของฉัน งั้นลองดูสิ ฉันจะทำได้ไหม ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ อย่าทำให้ที่ของพี่ชายฉันสกปรก ฉีเหวยหรัน อย่าหลอกตัวเองเลย ฉันไม่เชื่อว่าคุณจะไม่สนใจฉัน ไม่สนใจ ฉีเหวยหรัน พี่ คุณสบายใจได้ ฉันจะไม่ให้ใครทำให้ชื่อเสียงของคุณเสีย เก็บความคิดของคุณไว้ ความคิดสกปรก ฉันไม่มีความสนใจ ที่จะรำลึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นกับคุณ อดีตที่น่าอับอาย อารัน ฉันแค่รักคุณ คุณทำไมถึงต้องมาหยามฉันแบบนี้ ฉันคิดว่าฉันได้พูดชัดเจนแล้ว เหตุผลที่ตอนนี้ยังยินดีที่จะพบคุณ ทั้งหมดนี้เพราะคุณเป็นแม่ของซีเหนียน เข้าใจไหม วันนี้ทำไมคนเยอะจัง มีอะไรหรือเปล่า ที่รัก ที่รัก คุณดีขึ้นไหม แผลยังเจ็บอยู่ไหม คุณนอนหลับดีไหมเมื่อคืน ฉันอยู่ที่บ้าน กำลังเป็นห่วงจนจะตายอยู่แล้ว เธอกลับมาอีกแล้ว และแสดงอีกครั้ง ฉันเห็นใคร กู้เหยียนซี ดาราดังกู้เหยียนซี กู้เหยียนซีแบบนี้ที่ไม่ตรงกัน ผู้หญิงที่ไม่รู้จักความอับอาย มีอะไรดีให้ชอบ ผู้หญิงคนนี้มองคน แย่มาก กู้เหยียนหรู ฉันเป็นแฟนคลับของคุณ ขอถ่ายรูปกับฉันได้ไหม แน่นอนว่าทำได้ ผู้หญิงคนนี้คิดจะทำอะไรอีก ยังจำได้ไหมว่าตัวเองมาที่โรงพยาบาล มาที่นี่ทำไม เธอถือกล้องอยู่ เธอคงไม่ใช่ ผู้หญิงที่ฉีเหวยหรันแต่งงานด้วยใช่ไหม ทำไมถึงดูเหมือนไม่เคยเห็น รูปแบบของโลก ถ่ายพอหรือยัง อย่าลืมภารกิจของเธอนะ ขอบคุณ โพสต์แล้วโพสต์แล้ว รูปของกู้เหยียนซีอยู่บนอินเทอร์เน็ต สามารถขายได้ถึงพัน ฉันจะสร้างเรื่องว่าตัวเองป่วยเป็นโรคร้าย เทพีแห่งความรัก เรื่องราวการไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาล ขายให้เธอที่เป็นแฟนคลับใหญ่ กู้เหยียนซีเธอเป็นของสามีฉัน ฉัน เมีย เธอคือ แม่ของฉีซีเหนียน เป็นสะใภ้ของเรา อ๋อเป็นสะใภ้ของเรานี่เอง เรื่องใหญ่ที่น่าตกใจจริงๆ กู้เหยียนซีเคยมีลูกมาก่อน อ๋อเป็นย่าสินะ งั้นฉันต้องรักษาบุกตัวละครให้ดี ไม่งั้นถ้าเธอเห็นเข้า ในวงญาติ ทุกคนรู้หมดแล้ว คนแบบเธอ กลับมาสนใจ ความคิดเห็นของญาติ ถึงเวลาที่พวกเขาจะอยู่กับฉัน ตอนที่สืบทอดมรดก จะทำให้เกิดปัญหาได้ยังไง ก็จริงที่ทำเพื่อมรดก ที่รัก คุณเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อฉันนึกถึงคุณ ทรมานอยู่ที่โรงพยาบาล ฉันก็เบื่ออาหาร ก็กินแค่สเต็ก8จาน ดื่มน้ำซุปรังนกนิดหน่อย นี่เรียกว่าเบื่ออาหาร แล้วคุณมีอาการดีเหรอ ครอบครัวฉีไม่ให้คุณ กินจนล้มละลายเหรอ เมื่อคืน ฉันอยู่คนเดียวในเตียงหรูขนาด2 เมตร พลิกตัวนอนไม่หลับ ก็นอนหลับไปกว่า9 ชั่วโมง นั่นทำให้คุณลำบากจริงๆ ไม่ลำบาก ขอแค่ที่รัก คุณรู้ว่าฉันรักคุณก็พอ รักคุณ รู้ว่าความรู้สึกปลอมๆเป็นยังไง ที่รัก คุณ มาที่นี่ทำไม ที่รัก คุณบาดเจ็บ ฉันรู้สึกเจ็บปวดมาก เลยต้มซุปเอง รีบดื่มให้ร้อนแล้วลองชิมดู สืบสวนเสร็จแล้ว ผู้หญิงคนนี้เธออยากฆ่าฉัน แล้วก็สืบทอดมรดกของฉัน ที่รัก การได้แต่งงานกับคุณถือเป็นโชคดีมากแล้ว เรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ ให้คุณป้าจัดการก็พอ เธอคือภรรยาของคุณ ทำเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ยังทำไม่ได้ จะไม่ไร้ประโยชน์เกินไปเหรอ จะเป็นไปได้ยังไง ฉันแต่งงานกับคุณเพื่อให้คุณเป็นภรรยาของฉัน ไม่ใช่ทำเป็นคนรับใช้ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดีเถอะ คุณนายฉีแค่นั้นก็พอ ที่รัก ฟังคุณพูดแบบนี้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากจริงๆ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ทำ เป็นคุณที่ไม่ให้ฉันทำ ถ้าคุณทำต่อไปแบบนี้ ฉันไม่ได้มีอาการกำเริบ ฉันเกือบจะเป็นพิษแล้ว ทีมงานของฉันยังมีงานต้องทำ ฉันขอตัวก่อนนะ บายบาย เจอกันครั้งหน้า ดีมาก เธอถูกฉันที่แซงทำเป็นคนประจบสอพลอ น่ารังเกียจมาก ฉันหลงใหลในภาพลักษณ์ของฉีเหวยหรัน จะต้องเข้าถึงใจผู้คนแน่นอน อี้ชิงเฉียว แท้จริงแล้วเป็นการแต่งงานตามสัญญา คุณแซงทำเป็นคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรัก จริงๆแล้วมีจุดประสงค์อะไร ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แซงทำ คนที่ไม่มีคุณค่า เธอมีสิทธิ์อะไรที่จะได้แต่งงานกับฉีเหวยหรัน เฮ้ ฉันไม่สนใจว่าคุณจะใช้วิธีไหน ฉันจะให้ผู้หญิงคนนี้ออกจากตระกูลฉี ขอโทษนะ ฉันขอใช้ห้องน้ำได้ไหม ทางนี้ ขอบคุณ อาหญิงจาง ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันอยากล้างมือ คิดว่า น้ำไหลออกจากหัวฝักบัว คุณ ขอโทษ บ้านฉันค่อนข้างจน โอกาสงานนี้หายากมาก ขอให้คุณให้อภัยด้วย ไม่หายาก อาหญิงจางให้โอกาสเขาหน่อย ไม่ ให้เขาใส่ชุดหนึ่งชุด เสื้อเชิ้ตของคนใช้ ดี คุณอี้ ความประทับใจแรกของฉัน คงไม่แย่ใช่ไหม เชิญนั่ง กรุณาอย่ากังวล ฉันจะทำให้ได้ สอนคุณชายตัวน้อยอย่างตั้งใจ ฉันแน่นอนว่าไม่กังวล น้อยปี นี่คือคุณครูดำคนใหม่ คุณพาเขาไปเรียนที่ห้องของคุณเถอะ ตัดชีซีเหนียน กล้องวงจรปิดในห้องทำงาน ร้องเพลงห่าน ร้องเพลงห่าน เขาดูเหมือน สอนอย่างตั้งใจมากเลย คุณคิดว่าเขามีปัญหาหรือเปล่า คุณยังจำได้ไหม ฉันในโซเชียลมีเดีย เกณฑ์การเลือกคู่ไหม ชายหนุ่มบริสุทธิ์ ลูกสุนัขไร้เดียงสา อักคุณพูดแบบนี้ นี่มันเข้ากันจริงๆ ฉันอยากจะดูจริงๆ เขามีจุดประสงค์อะไรแน่